สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนมกราคม 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกๆครั้งว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปท่านชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมนี้ นับว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของท่านก็ว่าได้คือในเรื่องของการเงินการงานลาภผลหรือผลประโยชน์ ท่านจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเข้ามาเยอะ หรือถ้าจะมีจุดอ่อนบ้างก็คงจะเรื่องของจิตใจของท่านเอง ที่แอบจะคิดเยอะคิดมาก แบบเป็นสับสนกังวลใจว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เนื่องมาจากเหตุของเพื่อนฝูงญาติมิตรพี่น้อง ที่มีอายุน้อยกว่าท่าน หรือถ้าเป็นน้องแต่หน้าแก่กว่าท่านก็เป็นได้ซึ่งเขาเหล่านั้นจะนำเรื่องหรือมีเรื่องราวอันไม่พึงประสงค์เข้าทำนองที่ว่าเรื่องดีไม่มาที่มาก็คือเรื่องไม่ดี ซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับท่านเท่าไหร่นัก อาทิเช่นการที่พวกเขาไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วมันก็จะมากระทบกระเทือนถึงความสัมพันธ์ของความเป็นญาติพี่น้องกับท่านประมาณนี้ ในด้านการงานท่านที่มีงานประจำขอบอกท่านไว้ก่อนเลยว่าขอให้ท่านจงทุ่มเทให้มาก แบบว่ายิ่งทำยิ่งได้ ขอให้ขยันอย่างเดียว อย่าดูได้ อันนี้ก็ต้องขอบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าท่านต้องใส่พลังบวกเข้าไปเยอะๆ เพราะว่าในเดือนมกรานี้จะถือว่าเป็นจังหวะดีโอกาสดีสำหรับท่านชาวราศีพิจิกในเรื่องการงาน ส่วนท่านเจ้าของกิจการหรืองานอิสระท่านก็ต้องขยันออกไปพบลูกค้าหาลูกค้า หรือมันโปรโมทสินค้าผลิตภัณฑ์ของท่านทุกๆช่องทางเท่าที่จะทำได้ แล้วโอกาสแห่งความสำเร็จก็จะวิ่งมาหาท่านเอง ถือได้ว่าเดือนนี้งานเดินเงินดี ดวงกำลังมาแรงครับ ในด้านของความรัก ท่านที่มีคู่รักคู่ครอง ช่วงเดือนนี้ก็ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไร ก็ใช้ชีวิตกันแบบปกติสุขกันดีอยู่ ยกเว้นบางคู่ที่มีอุปนิสัยส่วนตัว เป็นคนขี้หึงขี้ระแวงขี้สงสัย อันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยว่า ท่านต้องตั้งสติให้ดี ถ้ามันจะเกิดเหตุใดๆ ท่านก็ต้องโทษตัวเองนั่นแหละ อย่าไปโทษคนอื่น เพราะอีกฝ่ายเขาจะไม่ทนนะครับ ส่วนคนโสด คนที่ครองสถานะเป็นโสดมานาน จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ เดือนนี้อย่างน้อยก็ต้องมีเพศตรงข้าม เข้ามาแสดงความสนใจ อยากทำความรู้จักกับท่าน ถ้าท่านเปิดใจ เปิดช่องให้เขา คนที่จะเข้ามาแสดงตัวก็ลองดูนะครับ ส่วนจะไปกันต่อได้หรือไม่นั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับ ว่าถูกสเปค ถูกใจหรือไม่ ในด้านสุขภาพก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการกินการดื่ม การสังสรรค์ใดต่างๆ ท่านควรจะรู้ข้อจำกัดและรู้ประมาณตัวเอง อย่าตามใจปากมากจนเกินไป เดี๋ยวจะเกิดโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ลำไส้ หรือเกิดการแพ้อาหาร ท้องเสียท้องร่วง หรือระบบย่อยไม่ทำงาน ท่านอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลก็เป็นได้นะครับ คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ท่านชาวราศีพิจิกท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ กิจการงานของท่านจะโดดเด่น การงานของท่านจะสามารถสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับท่านได้เป็นจำนวนมาก แบบว่างานเดินเงินดี หรือบางท่านอาจจะงานดี แถมมีชื่อเสียงเด่นขึ้นมา ท่านชาวราศีพิจิกท่านใดที่เกิดวันจันทร์ ท่านอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องที่เกี่ยวกับเพื่อนฝูงญาติมิตรคนรอบตัว ที่นำเรื่องราวอันไม่พึงประสงค์เข้ามาปรึกษาหารือท่าน หรือให้ท่านช่วยแก้ไข ท่านชาวราศีพิจิกท่านใดที่เกิดวันอังคาร ท่านจะมีงานเข้ามามากในเดือนนี้ เพียงแค่ท่านขยันขันแข็งใส่ใจขนขวายลุยกับงานให้เต็มที่ผลงานและความสำเร็จก็จะเป็นของท่าน ท่านชาวราศีพิจิกท่านใดที่เกิดวันพุธ ในเรื่องของความรักถือว่ามีบรรยากาศดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตคู่ของท่านมีความสดชื่นหวานแหวว ยกเว้นบางท่านที่มีอุปนิสัยในเรื่องของคำพูด คือประเภทพวกปากแจ๋ว อันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาทำให้สถานภาพ หรืออารมณ์ความรู้สึกบรรยากาศต่างๆมันเสียไป ท่านชาวราศีพิจิกท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านที่กำลังไปศึกษาหาความรู้ หรือหาประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ท่านก็จะได้พบครูบาอาจารย์ที่เก่งที่ดี หรือท่านจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดี คอยช่วยสนับสนุนท่านครับ ท่านชาวราศีพิจิกท่านใดที่เกิดวันศุกร์ ท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์ได้เดินทางทั้งระยะใกล้ระยะไกล แต่ก็ไม่ค่อยจะสะดวกใจมากนัก ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีก็แล้วกันครับ ท่านชาวราศีพิจิกท่านใดที่เกิดวันเสาร์หลายท่านอาจจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ดังที่กล่าวมาในหัวข้อเรื่องสุขภาพ ยังไงยังไงก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ